เธอเราไปทุ่งนาคุณทุ่งนานะ ใส่กบ ใส่กบ แม่นางไม่ใส่กบ
พี่น้องยายสิพามาคั้นส้มผักกันกะหล่ำใส่ผักหอมผักหอมให้ได้เป็นโรคมาอยู่
เก่งนะ
เฮาเอาผักหอมมาร่วมกันละจ้ากับผักกะหล่ำละกะโรยเกลือไว้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง โรยเกลือไว้ให้มันเหี่ยวจ้าก่อนเฮาสิคั้น ยายแล้วกำลังโรย ส้มผักผักหอมกับผักกะหล่ำ จ้า ผักหอมก็งามงาม คั้นส้มส่งตลาดกันพี่น้องเอาไว้กินพร้อม
พี่น้องมาคั้นส้มผักกันเด้อ
ผักยุบแล้วก็คั้นจ้า
ยายคั้นส้มผัก
เฮาแช่เฮาอั่นซะอั่นหว่านเกลือไว้แล้ว ผักยุบก็เอามาคั้นจ้า
เกลือใส่อันล้างอันอันน้ำมันออกแล้วเอาเกลือใส่ไหม มันก็เอาเขาใส่จนเขา เอาแช่น้ำที่จริงเพิ่นก็ต้มข้าวเจ้าแหละอันนี้แช่น้ำมันข้าวเหนียว จ้ะเฮาคั้นเฮาคั้นแล้วแล้วเฮาล้างน้ำอันนั้นออกแล้วบัดนี้เฮาก็มาเอาข้าวใส่เกลือใส่จักหน่อยบัดนี้เฮาคั้นแล้วเฮาก็มาเติม น้ำน้ำเข้ามาจ้ะ แต่สิสมไว้
น้ำเขามาน้ำแช่เขาเฮานี่ล่ะพี่น้อง น้ำแช่ข้าวเหนียวเฮานี่ล่ะ น้ำเขามา คนภาคอีสานเอิ้นว่าน้ำเขามาจ้า จักคืนจั่งสิ
สองคืน
เอามักใส่อัน กระปุกไว้สองมื้อเด้อจ้าพี่น้องมันก็เป็นจ้าเป็นเฮาก็มากินกับป่นกับแจ่ว แซ่บ คั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเฮาก็เอาใส่กระปุกไว้ ใส่กระปุกนี่จ้า ปุกบักใหญ่เลย
สมนะ
ใส่กระปุกไว้สองคืนจ้าเป็น สองคืนกินได้ ไว้พ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้า สวัสดีจ้า ฝาปิด ฝามาปิด